ดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องพรพระบ้านอีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้น้องพรเดินทางมาถึง EP ที่ 59 แล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ น้องพรก็จะได้มีกำลังใจสร้างคลิปใหม่ๆ มาให้พี่ๆได้รับชมกันนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยนะจ๊ะว่าน้องพรจะได้อะไรมาบ้าง อันนี้เป็นเต่าเลี่ยมทองแดง เต่าเลี่ยมทองแดงเก่าหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ๆ เต่าเลี่ยมทองแดงหลวงพ่อเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ ถ้ารูปไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ 0904569675 นะจ๊ะพี่ๆ 0904569675 เลยนะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรมาหาน้องพรได้เลย เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเต่าเลี่ยมทองแดงหลวงพ่อเงินนะคะ เก่านะจ๊ะพี่ๆ เต่าเลี่ยมทองแดงหลวงพ่อเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพชัดๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะจ๊ะ ฝากพี่ๆช่วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะพี่ๆ ใกล้จะถึงเทศกาลแล้วเนาะ ขับรถก็ระมัดระวังเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นภาพด้านหลังเลยนะจ๊ะพี่ๆ เป็นเต่าเลี่ยมทองแดงเก่าหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ เต่าเลี่ยมทองแดงหลวงพ่อเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ ต่อไปเลยนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็น พระไพลีพินาศเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำนะจ๊ะพี่ๆ พระไพลีพินาศเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบนะจ๊ะ เป็นพระไพลีพินาศเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำนะจ๊ะพี่ๆ ลงยาแดงเลยนะจ๊ะองค์นี้ สวยมากเลยค่ะ เก่ามากเลยนะคะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ น้องพรได้มาแบ่งปันให้พี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและอยากจะเช่าบูชาเก็บไว้สะสมนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นพระไพลีพินาศเนื้อเงินลงยาแดง หน้ากากทองคำนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปนะจ๊ะ ต่อไปกันเลย ต่อไปก็จะเป็นปลาตะเพียนเงินหลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปก็จะเป็นปลาตะเพียนเงินหลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่ๆ ชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เป็นเงินนะจ๊ะพี่ๆเป็นเงินนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น ปลาตะเพียนเงินหลวงพ่อจงนะจ๊ะ มีจานด้วยนะจ๊ะพี่ๆ มีจานด้วยนะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรมาหรือทักเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0904569675 นะจ๊ะพี่ๆ 0904569675 นะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ เหมือนเดิมอีกเช่นเคยจ้ะ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ บวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่ๆ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ บวกเพิ่ม 50 บาทนะจ๊ะ ขอความกรุณาพี่ๆท่านใดที่เก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ ถ้าไม่พร้อมรับ อย่าปิดนะจ๊ะพี่ๆ ถ้าไม่พร้อมรับอย่าปิดนะจ๊ะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ปลาตะเพียนเงินหลวงพ่อจงจ้า รายการถัดไปกันเลยจ้า พระปกใบมะขามหลวงปู่สุขเลี่ยมเงินนะจ๊ะ พระปกใบมะขามหลวงปู่สุขเลี่ยมเงินนะจ๊ะพี่ๆ องค์เล็กนิดหนึ่ง เดี๋ยวมาดูชัดๆกันเลยนะคะ พระปกใบมะขามหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าเลี่ยมเงินนะคะ จังหวัดชัยนาทจ้า อันนี้จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะ ทางร้านน้องพรมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆบวกเพิ่ม50 บาทจ้า ต่อไปจ้า ต่อไป องค์นี้ก็จะเป็นพระล่วงนั่งสนิมแดงนะจ๊ะ กุบ้านละหารจังหวัดสุพรรณบุรีนะจ๊ะพี่ๆ พระล่วงสนิมแดงนั่ง กุบ้านละหารจังหวัดสุพรรณบุรีนะจ๊ะพี่ๆ เก่าๆสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามา ดูชัดๆกันเลย เผื่อมีพี่ๆท่านใดที่ชอบและสะสมอยู่นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นพระล่วงนั่งสนิมแดง กุบ้านละหารจังหวัดสุพรรณบุรีนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะพี่ๆ ภาพด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ แตกเก่าสวยมากเลยจ้ะพี่ๆ แตกและเก่าสวยมากเลยนะจ๊ะ ต่อไปนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็น ต่อเงินต่อทอง ไม้แกะเก่า จะเป็นเครื่องรางของทางเหนือนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไม้แกะเก่านะจ๊ะ ต่อเงินต่อทอง จะเป็นเครื่องราง ทางเหนือเลยนะจ๊ะ จะช่วยในเรื่องของโชคลาภ ค้าขายเงินทองอะไรประมาณนี้เนาะ น้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าชอบนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ น้องจะค่อนข้างเบานิดนึงนะจ๊ะพี่ๆ น้องจะค่อนข้างเบานิดนึงนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพแบบใกล้ๆชัดๆเลยนะจ๊ะ ต่อไม้แกะเก่านะจ๊ะ เป็นเครื่องรางทางเหนือเลยนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบเนาะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ๆ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ สามารถทักหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆที่เบอร์ 0904569675 เลยนะจ๊ะ 0904569675 เลยนะจ๊ะ เบอร์โทรกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยจ้า ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ต่อเงินต่อทองไม้แกะเก่าเป็นเครื่องรางของทางภาคเหนือนะจ๊ะพี่ๆเผื่อมีพี่ๆท่านใดชอบนะจ๊ะต่อไปจ้าต่อไปเลยต่อไปก็จะเป็นนี่เลย เหรียญหนุมานเนื้อเงินลงยาเขียวหลวงพ่อกุลหลวงปู่กุลขออภัยค่ะ เหรียญหนุมานเนื้อเงินลงยา เขียวหลวงปู่กุลจังหวัดเพชรบุรีนะจ๊ะอันนี้จะเป็นเหรียญหนุมานเนื้อเงินลงยาสีเขียวหลวงปู่กุล จังหวัดเพชรบุรีนะจ๊ะพี่ๆเป็นเนื้อเงินนะจ๊ะเป็นเนื้อเงินนะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะทักแชท หรือว่าโทรมาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวก add ไลน์ก็ สามารถโทรหาน้องพรได้เลยเดี๋ยวน้องพรก็จะ add ไลน์ ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะพี่ๆน้องพรก็จะ ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะพี่ๆมีจานด้วยนะจ๊ะพี่ๆมีจานด้วยนะจ๊ะเป็นเนื้อเงินนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะ เก่าสวยมากเลยค่ะพี่ๆเก่าสวยมากเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปนะจ๊ะต่อไปจะเป็นพระปิดตาไม้แกะเก่านะจ๊ะพระปิดตาไม้แกะเก่าอุดชันโลงนะจ๊ะใต้ฐานมีจานไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ พระปิดตา ไม้แกะเก่า อุดชันโลงแล้วก็ใต้ฐานก็จะมีจานนะจ๊ะพี่ๆใต้ฐานก็จะมีจานนะจ๊ะพี่ๆ ตูดเขาจะอุดชันโลงนะจ๊ะพี่ๆใต้ฐานก็จะมีจานใต้ฐานทั้งองค์เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลย อันนี้เก่าสวยมากเลยนะจ๊ะพี่ๆ เก่าสวยมากเลยนะจ๊ะ อันนี้นะจ๊ะ ตูดเขาจะอุดชันโลงนะจ๊ะพี่ๆ อุดชันโลงนะจ๊ะ แล้วก็ใต้ฐานก็จะมีจาน เต็มเลยนะจ๊ะ เต็มใต้ฐานเลยนะจ๊ะพี่ๆ เป็นพระปิดตาไม้แกะเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะ ตูดเขาจะอุดชันโลง แล้วก็ใต้ฐานก็จะจานเต็มฐานเลยนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ เก่าสวยมากเลยค่ะพี่ๆ เก่ามากเลยนะคะพี่ๆ น้องพรอาจจะถือไม่ค่อยชัดนิดนึงต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เก่ามากเลยค่ะพี่ๆ เก่ามากเลยนะคะ ต่อไปนะจ๊ะ ต่อไป จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะจ๊ะพี่ๆ พระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะจ๊ะพี่ๆ เลี่ยมเงินนะจ๊ะ เลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปชัดๆกันเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปชัดๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อเมื่อกี้ไม่ชัดนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเลี่ยมเงินเก่านะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้านะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นภาพด้านหลังนะจ๊ะพี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ต่อไปนะจ๊ะต่อไปเลยต่อไปก็จะเป็นน้องเสือจิ๋วนะจ๊ะน้องเสือจิ๋วเลี่ยมเงินแต่น้องพรได้มาแบบนี้เลยนะน้องพรได้มาคู่กันเลยเจ้าของเดียวกันนะจ๊ะ ก็จะเป็นเลี่ยมองค์เดียวแล้วก็จะเลี่ยมสองตัวนะจ๊ะเลี่ยมตัวเดียวแล้วก็เลี่ยมสองตัวเนาะเดี๋ยวเรามาดู น้องชัดๆนะจ๊ะพี่ๆน้องชัดๆใกล้ๆนะจ๊ะพี่ๆ จะเป็นเขี้ยวเสือแกะนะจ๊ะเขี้ยวเสือแกะ เสือจิ๋วนะจ๊ะเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมเงินนะจ๊ะน้องพรก็ได้มาแบบนี้2อันเลยจะเป็นเลี่ยมหนึ่งตัวแล้วก็จะเลี่ยม2ตัวนะจ๊ะพี่ๆด้านในก็จะประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆ เป็นเขี้ยวนะจ๊ะพี่ๆเขี้ยวเสือแกะ เก่าไม่ทราบที่แต่ว่าเป็นตัวเล็กนะจ๊ะพี่ๆแต่ว่าจะเป็นตัวเล็กนะจ๊ะพี่ๆน้องพรก็ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะน้องพรได้มาคู่กันแบบนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะส่วนพี่ๆท่านใดที่สนใจนะจ๊ะสามารถโทรหรือทักเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0904569675 นะจ๊ะพี่ๆ 0904569675 เลยนะจ๊ะพี่ๆเบอร์โทรกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรมาหาน้องพรได้เลย เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นเขี้ยวเสือแกะ ตัวเล็กเหมือนกันแต่ว่าเลี่ยมแบบนี้นะจ๊ะคู่แบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลย เป็นเขี้ยวนะจ๊ะพี่ๆเป็นเขี้ยวนะจ๊ะน้องพรก็ได้มาแบบนี้นะจ๊ะ เลี่ยมกรอบเงินพร้อมใช้เลยนะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบเงินเก่าพร้อมใช้เลยนะจ๊ะพี่ๆมีทั้ง1ตัวมีทั้ง2ตัวเลยนะจ๊ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะจ๊ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรพระบ้านด้วยนะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ อีกสักรอบหนึ่งเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ เดี๋ยวน้องพรก็จะถ่ายรูปแล้วก็ส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ ต่อไปเป็นตะกรุดพิสมรเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ ตะกรุดพิสมรเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ แต่เก่าจริงๆจ้ะพี่ๆ เก่าจริงๆเลยนะจ๊ะอันนี้ เก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันเลย อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างจ้ะพี่ๆ ด้านข้างนะจ๊ะ เก่าไม่ทราบที่แต่สวยมากเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นด้านล่างนะจ๊ะพี่ๆ เก่าจริงๆเลย ต่อไปเป็นรายการสุดท้องน้องสุดท้ายกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นมีดสองกษัตริย์เลยนะจ๊ะพี่ๆ มีดสองกษัตริย์จะเป็นเงินกับนาคนะจ๊ะ 4 นิ้วไซส์กระเทยหายากมาก ด้ามงาฝักงาเลยนะจ๊ะพี่ๆ ด้ามงาฝักงาเลยนะจ๊ะพี่ๆ เดี๋ยวน้องพรจะให้ชมใกล้ๆนะจ๊ะพี่ๆ จะเป็นสองกษัตริย์เลยนะจ๊ะ เป็นเงินกับนาคนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ น้องพรเปิดในราคาแบ่งปันราคาสะสมนะจ๊ะ ถ้าภาพไม่ชัดอย่างไรก็สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องพรก็จะวัดให้พี่ๆดูเลยนะจ๊ะ 4 นิ้วเลยนะจ๊ะพี่ๆ 4 นิ้วเลยนะจ๊ะพี่ๆ เป็นไซส์กระเทยหายากมากเลยจ้ะพี่ๆ เป็นไซส์กระเทยหายากมากเลยนะจ๊ะพี่ๆ หายากยังไม่พอนะจ๊ะพี่ๆ เป็นด้ามงาฝักงาด้วยเลยนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นฝักนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้จะเป็นฝักนะจ๊ะ เก่ามากๆเลยนะจ๊ะพี่ๆงาแตกเก่ามากเลยนะจ๊ะอมเขียวด้วย บ่งบอกถึงอายุว่าเก่ามากเลยนะจ๊ะพี่ๆอันนี้ก็สามารถแกะได้นะจ๊ะพี่ๆแกะได้นะจ๊ะพี่ๆ นี่นะจ๊ะพี่ๆ ข้างล่างก็เหมือนกันนะจ๊ะพี่ๆนี่ เก่ามากเลย ไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างหายากเป็นพิเศษนะจ๊ะพี่ๆเป็นไซส์ที่ค่อนข้างหายากเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆนะจ๊ะพี่ๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นฝักนะจ๊ะ งาเก่าแตกเลยนะจ๊ะพี่ๆงาเก่าแตกเลยนะจ๊ะพี่ๆเป็นสองกษัตริย์นะจ๊ะพี่เป็นนาคกับเงินนะจ๊ะพี่ๆเป็นแหม นาคกับแหมเงินนะจ๊ะพี่ๆด้ามเป็นสองกษัตริย์นะจ๊ะ งาเก่าแตก เลยนะจ๊ะพี่ๆเดี๋ยวต่อไปเรามาดูใบกันบ้างเนาะใบก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆ เดี๋ยวน้องพรก็จะส่งให้พี่ๆได้รับชมกันนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้จะเป็นด้ามสองกษัตริย์นะจ๊ะพี่ๆจะเป็น เงินกับนาคนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นใบมีดนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นใบมีดนะจ๊ะพี่ๆ อันนี้ก็จะเป็นใบนะจ๊ะพี่ๆ เป็นไซส์กระเทย4นิ้วนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นด้ามนะจ๊ะพี่ๆ ด้ามแตกเลยนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและชอบนะจ๊ะ สามารถขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ฝากพี่ๆ FC ทั้งใหม่และเก่ากดติดตามด้วยนะจ๊ะ สำหรับ EP ที่ 59 ก็จะมีประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าชอบองค์ไหนก็สามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์ 0904569675 นะจ๊ะพี่ๆ 0904569675 เลยนะจ๊ะพี่ๆ เบอร์โทรกับ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรหาน้องพรได้เลย เดี๋ยวน้องพรก็จะแอดไลน์และส่งรูปเพิ่มเติมกลับไปให้นะจ๊ะ สำหรับ EP ที่ 59 ก็จะมีประมาณนี้เลย ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพรด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ EP นี้สวัสดีจ้า ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ สำหรับ EP นี้ สวัสดีค่ะ